ดวลจุดโทษครับเชลซีพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนแรกครับเชลซียิงก่อนครับลีดเจมส์ยิงเรียบร้อยครับไม่พลาด ออกนำก่อนแล้วครับทางฝั่งของเชลซี มาดูคนแรกของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยครับ เป็นศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของทีมเลยครับอย่างเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับเจอโรเบิร์ตซานเชส เออร์ลิงฮาลันโอ้โหเฉียบขาดครับฮาลัน ไม่พลาดเหมือนกันครับตีเสมอได้สำเร็จครับ คนที่2ของเชลซีครับ จะเป็นทางฝั่งของมิคไคโรมูดริกครับจะเจอกับทางด้านของเอเดอร์สันโมลาเอส มูดริกยังไงครับโยกมาแล้วยิงโอ้โห เฉียบขาดจริงๆครับจังหวะนี้ครับ เอเดอร์สันไปถูกทางแต่ก็ปัดไม่ถึงแล้วครับมา คนที่2ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ฮูเลียนอาวาตเลสยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหเกือบปัดได้ครับโรเบิร์ตซานเชส ลาฮิมเซอร์ลิงครับ ยิงลูกนี้ไม่พลาดเหมือนกันครับ ขึ้นนำเป็น 3-2 ครับเชลซี ฟิลโฟเดนครับเข้าเพื่อตีเสมอ โฟเดนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไปคนละทาง หลอกหน้าเท้าได้เยี่ยมครับโฟเดน คนที่4ครับเชลซีเป็นทางด้านของเบนชีเวลเข้าเพื่อขึ้นนำละครับโอ้โห ไม่เข้าครับเบนชีเวล เอเดอร์สันปัดได้ครับ เอาละครับโอกาสขึ้นนำของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแบร์นาโดซินวาชนคานครับโอ้โห แซงไม่ได้ครับซิตี้ คนที่5ของเชลซีครับ เข้าเพื่อกดดันแมนซิตี้ก่อนละครับเรียบร้อยครับเอนโซเฟอร์นันเดส แล้วแบบนี้คนต่อไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เข้าแพ้ละครับ เป็นทางด้านโรดรีครับดูว่าจะนิ่งขนาดไหนครับโรดี้เจอโรเบิร์ตซานเชสแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห มาเอาละครับตีเสมอเป็น4-4ครับ คนที่6ครับเชลซีไคเซโดนิ่มๆครับตรงกลาง เอาละครับซิตี้ไม่เข้าแพ้ครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับเยเรมี่โดกูเรียบร้อยครับ ตีเสมอเป็น5-5ครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนโคขยับแล้วเลือกยิงนี้ปัดได้ครับเอาละครับ โอ้โหแบบนี้โอกาสปิดเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วครับท่านผู้ชม ปิดเกมได้หรือเปล่าครับมาติวนูเนสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกมาเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษเชลซีไปแบบสนุกสุดมันเลยครับจังหวะนี้